พอแต่ตื่นมืนตาขึ้นกะหาแนวไปโลดพี่น้อง มาหาแนวอยากแนวกินฮองท้องก่อนมื้อนี้ ไปลุยตลาดย่างหาของอร่อยกันจ้า กินอีหยังดีน้อ โอ้ย ปลาเข็งย่างเกลือมันๆ ฮ้อนๆ อยู่เทิงเตาเลยค่ะ เป็นตาแซ่บอีหลี คุยแจ่วบองเด้เนาะ คือสิคัก อย่าเพิ่งตัดสินใจง่ายๆ พี่น้อง ต้องย่างหาให้มันสุดซะก่อน เอานี่ ข้าวจี่กะเหลืองอ่อยๆ คือล่อใจข่อยคักแท้เนาะ พุ้นน่ะ หันมาทางนี้กะข้าวโพดปิ้งมันเผา โอ้ย เงินข่อยสิเหลือบ่น้อมื้อนี้ บอกแล้วอย่ามาตลาดยามหิว มันคุมงบบ่ได้ กินคาวแล้วต้องหวานต่อ บ่ซั้นเสียชาติเกิด กะทุเรียนพุ้นแล้วที่เล็งไว้ แพ็คละ 400 พอดีอิ่มหวานๆ กินคนเดียวเด้นี่ <laughs> ยังบ่ท้อใจง่ายนะคะ เที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าเพิ่งท้อเด็ดขาด มาต่อที่โซนหลังตลาดเลย โซนอาหารสด ผักหญ้า ไข่ไก่ ปู๊ด ปลานิลสดๆ ลอยแหวกว่ายอยู่พุ้นน่ะ เอานี่ ผู้ใดมักกินของนัวๆ มาเอาเลยค่ะ ปลาแดกต่อนไปปิ้งไปย่าง ไหนี้ปลากระดี่สวยๆ โตน้อยๆ พอดีฉีกนะคะ ไหนี้ปลาขาวไทยล้วน ป๊าด อันนี้คือสีอองตองงามแท้ ปลารวมแม่เพิ่นว่า มักแบบใดก็มาเลือกเอาพี่น้องจ๋า หม่องนี่ตลาดไทยศิริอุดรธานีเด้อ คึกคักตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำพุ้นละ มาย่างโลด ของอยากของกินเพียบ
แซ่บแซ่บนัวแรง แม่คำแพง เต้นข้างหม้อก็ยังม่วนแฮงมื้อนี้